สวัสดีค่ะ โอเล่ออนสมายกับเจ้ามีเงินนะคะ วันนี้มาเจอกันที่สวนสาธารณะเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับ เอ่อ ให้ดูว่าหมามัน มันห่วงเจ้าของมากนะคะ คลิปนั้นมีคอมเมนต์มาเยอะมากเลยค่ะว่า เอ่อ อาการแบบนี้คืออาการนิสัยไม่ดีของหมานะคะ ซึ่งเราควรจะหัดไม่ให้มันงับใครทั้งสิ้นในบ้านนะคะ วันนี้ เราเราก็เลยพยายามหาวิธีที่จะแก้ปัญหานี้นะคะ ด้วยตัวเองศึกษาหาข้อมูลวิธีการฝึกบางแก้วด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งเราใช้ฝึก เจ้ามีเงินเนี่ยด้วยสายคล้องด้วยเชือกคล้องคอเนี่ยมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราพามาฝึกซ้อมที่สนามใหญ่ก็คือที่กว้างหน่อยที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเจ้ามีเงินเนี่ยนิสัยดีขึ้นนะคะ หลังจากที่มีการฝึก ด้วยเชือกนะคะ โดยที่ไม่ตีมันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเจ้ามีเงินจะมีอาการเป็นยังไงนะคะ ไปเลย ครู่นี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้มีคนที่เดินตามหลังแล้ว แล้วเจ้ามีเงินได้ยินเสียงนะคะ จะมีอาการเสียสมาธิแล้วก็พยายามจะดื้อดึงเชือกนะคะ ถ้าเห็นถ้าสังเกตจะเห็นว่าเขามีอาการพยายามจะดึงเชือกนะคะ ดื้อเชือก นะคะ เดี๋ยวเราพาเขาไปฝึกกันแล้วก็ไปดูกันว่าวิธีฝึกหมาบางแก้วด้วยตัวเองอะทำยังไงนะคะ พาไปเลยค่ะ คือตอนนี้ มีเงินแสดงออกชัดเจนนะคะ ซึ่งอาการดื้อเชือกนะคะ ก็คือจะพยายามดิ้น แล้วก็ยังดื้ออยู่นะคะ วิธีการของเราก็คือ ที่ศึกษามาคือเราจะพยายามดึงเขาเวลาเขา พยายามหนีออกจากเชือกก็คือดึงด้านซ้ายนะคะ ดึงแล้วปล่อย ดึงแล้วหย่อน ดึงแล้วหย่อนเชือกนะคะ แต่ว่าสเต็ปแรกเราจะเดินเป็นเส้นตรงก่อนนะคะ พยายามจูงเขาด้วยเส้นตรงก่อน เดี๋ยวทำให้ดู เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เห็นคือมีเงินยังมีอาการดื้อเชือกอยู่ยังพยศอยู่ไม่ยอมแพ้นะคะแล้วก็มีอาการล้างสายเพื่อจะดิ้นหนีออกจาก เชือกนะคะแปลว่ายังไม่ยอมนะคะดูจากอาการนะคะต้องเดินอีกนะคะต้องเดินเป็นเส้นตรงไปอีกนะคะ อีกอย่างบวกกับคือ เจ้าของเนี่ยถือกล้องอยู่ข้างหน้าด้วยทำให้สมาธิเขาอาจจะน้อยลงเป็นไปได้นะคะแต่ว่าเราก็พยายามฝึกอยู่ต้องให้เขาอยู่กับเชือกแล้วก็คนจูงเชือกเท่านั้นนะคะ ยังมีอาการดื้อเชือกอยู่นะคะ การที่เขาเดินนำเราคือแล้วเรายอมให้เขาเดินเดินนำเราเนี่ยแปลว่าเขายังคิดว่าเขาชนะอยู่ด้วยแรงนะคะแล้วเขาก็จะนำเราอยู่อย่างนั้นวิธีการก็คือเราจะต้องจูงเขาให้อยู่ด้านซ้ายมือของเรานะคะโดยกระตุกคอเชือกไปทางซ้ายนะคะซ้ายซ้ายอย่างเดียวเลยนะคะถ้าเกิดเขาหยุดเดินเราก็ต้องดึงดึงเขานะคะต้องพยายามดึงเขา แล้วเราก็หยุด หยุดเพื่อดูอาการว่าเขามีอาการเป็นยังไงนะคะ วิธีที่ที่ถูกต้องเนี่ยเขาควรจะนั่งนะคะ นั่งโดยที่ไม่โดนขาเราเลยนะคะอยู่ข้างๆซ้ายซ้ายมือเรานะคะวิธีที่ถูกต้องถ้าเขายอมอันนี้คือการจูงที่ถูกต้องนะคะ อ่ามาละ อ่าอันนี้คือยอมนะคะ เดี๋ยวต้องลองหยุดดูนะคะว่า ถ้าพอหยุดเดินแล้ว ต้องไม่ให้ขาหน้าเขาแตะล้ำหน้าเรานะคะขาหน้าเขาต้องอยู่ด้านหลังขาหน้าเท้าเรา หยุดเป็นบางจังหวะนะคะ อ่านั่งแล้ว นั่งแล้วนี่เก่งนะคะนี่นั่งแล้วแปลว่า ยอมแล้วแต่ถ้ายอมแบบ ยอมแบบแบบยอมเลยก็คือเขาจะนอนนะคะเมื่อไหร่ที่เขานอนเขาจะรู้สึกปลอดภัยแล้วนะคะอันนี้แปลว่าครูฝึกคือคุมได้ระยะหนึ่งเลยนะคะคุมได้ดีเลยนะคะ ดูจากอาการเดิน เดินไม่ดื้อไม่ขืนเชือกเลยนะคะค่อยๆเดินเดินไปพร้อมกันนะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้อีกนะคะต้องเดินเป็นเส้นตรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะเดินแล้วก็หยุดเป็นระยะนะคะเพื่อดูอาการของเขานะคะโดยที่ขาเราจะต้องไม่โดนกับตัวเขาเลยนะคะอาจจะมีบ้างที่เขาจะเงยหน้ามามองเจ้าของคือ เขากำลังคิดอยู่คิดอยู่ว่าเจ้าของเนี่ยจะทำยังไงนะคะ เราก็ไม่ต้องสบตาค่ะแล้วไม่ต้องใช้เสียงใช้ท่าทางในการจูงอย่างเดียวนะคะ อ่าฮะ อันนี้มีเงินฝึกวันนี้วันที่สามแล้วนะคะ ก็อาการดีขึ้นแล้วก็มีมารยาทเรียบร้อยขึ้นนะคะเวลาอยู่บ้านก็เรียบร้อยขึ้นค่ะเหมือนกับเขาพยายามรับรู้ว่า เจ้าของเนี่ยจะให้เหมือนเรายอมรับในตัวเราแล้วก็จะยอม จะสังเกตว่าให้เรา เราให้เขาอยู่ในพื้นที่แค่ไหนนะคะเขากำลังเรียนรู้อยู่นะคะแล้วก็วิธีสังเกตอีกอย่างนึงคือดูที่หาง นะคะ ถ้าหางปลายหางชี้ลงแปลว่าเขากำลังคิดอยู่นะคะ อ่า อ่า นี่ปลายหางลักษณะนี้คือดีนะคะ อันนี้คือเขาหยุดเขาคิดอยู่และยอมแล้วนะคะ ปลายหางชี้ลงนะคะ แต่ถ้าปลายหางตั้งขึ้น แปลว่าปลายหางตั้งขึ้นหูตั้งนะคะ แปลว่ายังมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนั่งแล้วนะคะ เก่งมากเลยนะคะ อยากปรบมือให้ครูฝึกนะคะ นั่งแล้วนะคะ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวลองหยุดหยุดสักพักหนึ่งนะคะ เขาอาจจะนอน เดี๋ยวเรารอดู ยังมีความสนใจจุดอื่นอยู่นะคะ ต้องคอยดึงกระตุกเชือกเป็นพักๆนะคะ ใช้ดึงนะคะ ไม่กระตุก ยังไม่อยู่นะคะ ยังไม่ยอม ดึงนะคะ ใช้ดึงไม่กระตุกนะคะ ใช้ดึงปล่อย ดึงปล่อยนะคะ ดึงคลายเชือกนะคะ อ่า แบบนี้ถูกต้องเลยนะคะ ใช้วิธีนี้กับมีเงินมาสามวันดูหางนะคะ หางเขาเริ่ม หางตกแล้วนะคะ อ่า อันนี้คือลักษณะของการนั่งหันตรงกันข้ามกับทิศที่เรายืนอยู่นี่คือแปลว่าคิดอยู่นะคะกำลังคิดอยู่ว่า เอ่อเจ้าของจะทำยังไงนะ คือต้องการให้เขาทำอะไรนะคะ ก็ต้องเดินต่อไปนะคะ แต่ว่ายังไม่ยอมนะคะ อาการที่แปลว่ายอมยอมเต็มที่แล้วยอมสุดๆ คือเขาจะต้องนอนเลยนะคะ นอนนอนเลยก็คือยอมแล้วปลอดภัยแล้วนะคะ แต่ถ้าฝึกจนนั่งได้ นิ่งๆก็โอเคแล้วนะคะ โดยที่ขาเรากับตัวเขาจะไม่โดนกันเลยนั่งแล้ว นะคะ อันนี้คือเก่งมากเลยนะคะ ยังค่ะยัง ขาเรากับตัวเขาอ่า นั่ง นั่งหันหลังอย่างนี้คือ ยังคิดอยู่นะคะ นั่งตรง นั่งในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับที่เราหันหน้ามาอย่างนี้นะคะ แปลว่าเขากำลังคิดอยู่นะคะ ว่า เอ๊ะ เจ้าของจะทำยังไงกับเขานะ อ่า เขากำลังคิดอยู่นะคะ อ่า ยืนอีกแล้ว แปลว่ายังไม่ยอมโดยทีเดียวนะคะ นอนนะคะ อ่า ตบมือให้ครูฝึกนะคะ อย่างนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ คือยอมแล้ว ยอมแล้ว ยอม ยอมแล้วว่าที่จะให้ เจ้าของคนที่จูงเนี่ย จะให้คุมเขาอยู่แล้วนะคะ อาการแบบนี้คือคุมอยู่แล้ว เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ครูฝึกด้วย